สวัสดีครับ ผมเกตตี้มีโชว์วันนี้จะมารีวิวตลาดนัดเทพลีลานะครับ
วันนี้เกตตี้จะมารีวิวร้านอะไรครับ
จะมารีวิวร้านไข่เต่านะครับ
ไข่เต่าหรือไข่อะไรก็ได้ครับ
ไข่นกกระทาก็ได้
อ่ามาดูครับ
เดิน
อ่าวันนี้เราจะมารีวิวขนมนะครับตัวนี้ครับตอนนี้กำลังทอดพอดีนะครับ
เดิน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 
ลูกเหลืองๆทำจากมันอะไรครับ
มันแครอทค่ะ
มันแครอท
ใช่ค่ะ
และสีม่วงคืออะไรครับ
มันม่วงเลยค่ะ
มันม่วงนะครับ
เดิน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 
ผสมแป้งอะไรไหมครับ
มีแป้งมันค่ะ แป้งมันอย่างเดียว
ขอขอดูก่อนทอดหน่อยนะครับก่อนทอด อ๋อ
เดิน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 
อันนี้ก็ต้องไปปั้นกลมๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เต้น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 
ถ้าเสร็จมาเดี๋ยวมากิ้งในกระทะมันก็กลมเอง
ขายขายเป็นชุดๆเลยนะครับ
ค่ะชุดละยี่สิบบาท
ชุดละยี่สิบบาทนะครับ ช่วงจันทร์ถึงศุกร์ขายที่ไหนครับ
จันทร์ถึงศุกร์ขายอยู่ในมอเกษตร
ครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์ขายที่นี่ใช่ไหมครับ เริ่มขายบ่ายสามครึ่งถึงสามทุ่มใช่ไหมครับ ขายขายหมดทุกวันไหมครับ นี่นะครับขนมไข่นกกระทาราคายี่สิบบาทนะครับ สะอาดอร่อยกรอบ นอกนุ่มในนะครับ
กี่ชุดคะ ได้ค่ะผสมเลยนะคะ
ขอลูกค้าเยอะตลอดเลยนะครับ ขายที่นี่ตลาดนัดเทพลีลานะครับเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็จันทร์ถึงศุกร์ที่มอเกษตรนะครับ
ขอบคุณนะคะ
คราวนี้เราขอซื้อนะครับผสมกันเลยนะครับ ยี่สิบบาทนะครับ
ได้แล้วนะครับ
กรอบนอกนุ่มในนะครับ อาเกตตี้
ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้ฟรีไซและเกตตี้มีโชว์นะครับมีสองช่องนะครับ
โอเคนะครับขอบคุณที่ถ่ายทำนะครับขายดีๆรวยๆเฮงๆนะครับ อ่ะเกตตี้บอกลาผู้ชมหน่อยครับ
ขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ตามให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย กดได้ตรงนี้เลยนะครับ
ครับโอเคนะครับลาไปแล้วนะครับร้านไข่นกกระทานะครับ ลาไปแล้วนะครับตลาดนัดเทพลีลานะครับ ลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ